สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
นี่ใบสมัครครับ
คุณเคยติดคุกมาเหรอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ข้าวหมูทอดไหมจ้าร้อนๆเลยจ้า
สวัสดีครับ
ไอ้หวัง
เอ้าลุงสวัสดีครับ
เออหวัดดีกลับมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ
พอดีผมอยากจะมาเซอร์ไพรส์ลูกและเมียนะครับ
อืม
เอ้า แล้วนี่ทำไมประตูถึงล็อกล่ะครับลุง
ที่ล็อกมันไม่มีคนอยู่บ้าน
แล้วพรไปไหนล่ะครับ
เอาข้าวของไปเก็บดีกว่านะกลับมาเหนื่อยๆนะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวฝุ่น เดี๋ยวลุงไปเอาผ้าปูมาให้ปูดีกว่านะ ซักในวันนี้ก็ไม่แห้งนะ
ครับลุง แล้ว ลูกกับเมียผมล่ะครับ
อืม ไปมาแล้ว
ไปไหนล่ะครับลุง
เมียแกหนีไปแล้วล่ะ
ฮะ พรหนีไปแล้ว แล้วลูกผมล่ะ
ลูกแกก็ยังไม่ได้ทันจะเกิดเลย แม่มันไปทำแท้งซะแล้ว ทำใจเธอหวังเอ้ย คิดว่าทำบุญกันมาแค่นี้แล้วกันนะ แต่เองก็ยังมีลุงนะ
ขอบคุณครับลุง แต่ผมไม่คิดว่า ผมจะมาเจอเรื่องแบบนี้ ในวันนี้
ลุง เชื่อนะ ว่าแก จะต้องทำดีด้วยตัวของแกเอง เอาละลุงกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวจัดการธุระอะไรของแกเสร็จ แล้วตอนเย็นมาเจอกัน
ได้ครับลุง ขอบคุณมากครับ กระแสสวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วเหรอมา นั่งกินข้าวด้วยกัน มากินข้าวกันดีกว่า
ป้าสบายดีไหมครับ
ก็ดี
ครับผม
ไอ้หวัง เอ็งชอบผัดถั่วงอกไม่ใช่เหรอนี่ลุงทำเองเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่ดูโอ้โหอร่อยไหมเนี่ยที่แกชอบเนี่ย
ขอบคุณครับลุง
ไม่รู้จะทำทำไมเยอะแยะเปลือง
เฮ้ยแกพูดงั้นได้ยังไงเอาอย่างงกมากเลยเอานี่ไข่น้ำของแกที่แกชอบไงเอา เออนี่ไง ชอบไหมล่ะ
ไม่งกได้ไงเราต้องใช้เงินนี่
เฮ้ยพูดงี้อีกแล้วอย่าพูดดีกว่านะ
ลุงจะเอาเงินไปทำอะไรเหรอครับ
ไปหาหมอสิ
อ้าว แล้วลุงเป็นอะไรล่ะครับ
ก็โรคคนแก่นี่แหละ
ถ้าไม่ใช่เพราะพวกวัยรุ่นสารเลวพวกนั้นน่ะแกคงไม่เจ็บไม่ป่วยขนาดนี้หรอก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับป้า
ก็ลุงแกน่ะป่วยเป็นโรคหัวใจไม่พอยังโดนแก๊งพวกอันธพาลน่ะดูสิ ตอนนี้แผลยังไม่หายดีเลย
แล้วทางตำรวจเขาว่ายังไงบ้างอะครับ
โอ๊ย บอกไปช่วยอะไรได้ พวกมันเป็นลูกคนใหญ่คนโตทั้งนั้น
เอานะเปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุย ไม่ได้เจอกันนานเนี่ย เอ็งคิดจะทำอะไรต่อไปเนี่ย
ผมคิดไว้แล้วครับ ผมว่าผมจะไปสมัครงานครับลุง
งานอะไร
ผมจะไปสมัครเป็นพนักงานบัญชีครับ ผมมีวุฒิปวสอยู่ ผมจะใช้วุฒินี้ยื่น
เขาจะรับแกเหรอ แกเพิ่งออกจาก
เฮ้ยสมหวังลองไปทำดูนะ เผื่อจะได้งานนะ
ครับลุง
ข้าวเย็นแล้วลงกินกันกินกัน
ครับ ลุง ผมไปก่อนนะครับ
โชคดีนะหวัง
กระแสครับ ผมไปก่อนนะครับ
ฉันไปวัดก่อนนะ
ฉันเชื่อนะว่า คนเรามีความดีอยู่ในตัว เพียงแค่ต้องให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเอง อ้าวเป็นไงบ้างหวังวันนี้ได้ไหม
ยังไม่ได้เลยครับลุง
พยายามหน่อยนะ
ครับผม ลุง ผมไปก่อนนะครับ
โชคดีนะคราวนี้เอาให้ได้นะ
ขอบคุณครับลุง
สู้ๆ อ้าวไอ้หวังวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ยังไม่ได้เลยครับลุง แต่เขาบอกว่าถ้ามีตำแหน่งว่าง เขาจะโทรเรียกผมครับ
ยังดีนะก็ยังพอมีหวังนะ
ครับลุง
อ้าว วันนี้ได้งานหรือเปล่าล่ะ
ยังไม่ได้เลยครับลุง
อ้าววันนี้ได้งานหรือเปล่า
เราไม่รับคนที่เคยต้องคดีค่ะ
ทางเราต้องการมืออาชีพนะครับ ไม่ใช่คนที่เพิ่งออกจากคุก
คนคุกจะทำงานได้หรอ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทางเราไม่รับคนที่เคย
บริษัทเราไม่มีนโยบายรับคน
ติดคุกข้อหาอะไรมา
คนคุกจะทำงานได้หรอ
คงจะรับเข้าทำงานไม่ได้
บริษัทเราไม่มีนโยบาย
งานบัญชี
เราไม่รับ
ทางเราต้องการมืออาชีพนะครับ ไม่ใช่คนที่
ข้อหาอะไร
เราไม่รับคนที่เคยต้องคดี
บริษัทเราไม่มีนโยบายรับ
เข้าใจนะครับว่าอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ทางเราไม่รับคนเคยติดคุกครับ
เปียก กูมีเรื่องจะคุยด้วย
แล้วคุณกลับไปทำจริงเหรอ
อ้าวแต่แล้วเปล่าหวัง
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมโทรกลับครับ ครับ
แกคุยกับใครหวัง
ที่ที่ผมไปสมัครงานมาเขาโทรกลับมานะครับลุง
แล้วเขารับแกหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ครับ ยังไม่มีที่ไหนรับผมเข้าทำงานเลย
ไม่เป็นไรหรอก ประเดี๋ยวก็ต้องมี สักที่หนึ่งที่เห็นคุณค่าของแก แกต้องอดทน ขนาดในหลวงนะ ยังเปิดโอกาสให้แก เริ่มต้นชีวิตใหม่ มันต้องมีสักที่ ที่ให้โอกาสแกหวังเอ้ย
ครับลุง
มึงจะทำแน่ใช่ไหมหวัง
เออ กูไม่รู้กูจะไปทำอะไรวะ
ของกูมันก็มี แต่ล็อตเนี้ยมันสำคัญนะเว้ย มึงชัวร์นะ
มึงก็รู้กูเป็นคนยังไง
ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เดี๋ยวไงค่อยว่ากันอีกที
ได้
เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย ฮะ ไอ้เปียกมันมาทำอะไร มันเอาอะไรมาให้หรือเปล่าแกอยากจะกลับไปช้ายายใช่ไหม ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็ก ทำไมแกทำกับลุงแบบนี้ แกอยากจะกลับไปเข้าคุกอีกครั้งใช่ไหม ฉันไม่สนใจแกแล้วนะต่อไปเนี้ย
ท่านให้โอกาสผมออกมา แต่ทำไมไม่มีใครให้โอกาสผมบ้าง
โอ๊ยไปตลาดก็สายไปซื้อของก็ไม่ทันไอ้นู่นไอ้นี่ก็แพงแล้วของที่แกสั่งก็ไม่ได้นะ โอ๊ย แล้วเดี๋ยวนี้สมหวังไปไหนไม่เห็นมาหาแก
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวฉันมานะ เดี๋ยวแกไปทำอะไรให้ลุงเขาโกรธได้น่ะ ลุงเขาหวังดีแล้วเป็นห่วงแกมากนะ
อะไรที่ ทำให้เรา มีความ สงบความสุขใจ แท้ๆเป็นผลดี คนที่ไม่ดี หรือเรียกว่าคนเลว คำว่าเลวนี่ก็ยาวกว่าหน่อย คนเลวก็ไม่รู้จะวิเคราะห์ว่าอะไร คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คือหมายความว่า คนดี ทำให้เกิดความดี ใน สังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้น จะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ แต่ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะ ให้คนเลวมาเป็นให้เราเป็นคนดีคนที่เป็นคนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็ง ของคนดี
เฮ้ยหวัง ล็อตนี้หมดไวนี่หว่าต่องานเลยปะล่ะ
กูว่ากูจะไม่ทำแล้วไอ้เปียก
เฮ้ยอะไรของมึงวะ ไหนมึงบอกอยากได้งานไง นี่จะมาก็มาจะไปก็ไปอย่างนี้เหรอมึงจะเอาไงเนี่ย
กูได้โอกาสเริ่มใหม่เปียก กูอยากเริ่มชีวิตใหม่กูไม่อยากกลับเข้าไปอยู่ข้างในอีกแล้ว มึงเชื่อกูเหอะมึงก็เลิกดีกว่าช้าเร็วก็ปวดร้าวเพื่อน
โอ้ ไอ้แม่งโคตรงี่เง่าเลยว่ะตกลงมึงไม่ทำใช่ปะ มึงก็เอาของมา อะไรของมึงวะโคตรเสียเวลาเลย ไปเว้ย
เปียกเชื่อกูเหอะ แล้วมึงก็เป็นคนดีได้เพื่อน
ไอ้หวัง รีบไปช่วยลูกแกเร็วพวกวัยรุ่นกำลังทำร้ายลูกแกอยู่
แสเรื่องชาวบ้านมากนักเหรอ อยากเจ็บตัวใช่ป่ะ มึงรู้ป่ะไอ้คนที่มึงไปช่วยมันเป็นโจทย์กู มึงแก่จนจะลงโลงอยู่แล้ว มึงยังไม่เตรียมสังขารตัวเองอีกเหรอกูเล่นซะดีมั้ง แก่จนจะลงโลงอยู่แล้วมึงยังไม่รู้สังขารตัวเองอีก ทำไม มีปัญหาเหรอ มึงจะเล่นกูใช่ป่ะ
เฮ้ย มึงทำอะไรกันวะ
อะไรมึง มึงอยากเจ็บตัวเหรอ มึงรู้หรือเปล่าพ่อกูเป็นใคร
พ่อเป็นใครกูไม่สนหรอก แต่การที่มึงทำร้ายคนแก่เนี่ย มันถูกแล้วเหรอ
คนแก่ที่ไหนก็ไม่สน แต่มึงยุ่งเรื่องของกูกูไม่ชอบ
ตำรวจตรงนี้ค่ะ
กูฝากไว้ก่อนนะมึงไงมึงเจอกู
ลุงเป็นไรไหมเนี่ยมา เดี๋ยวผมช่วย ค่อยๆยืน ค่อยๆยืนนะครับ
เออขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับลุง
แล้วเองจะไปไหนเนี่ย
ผมจะไปสมัครงานนะครับ
เออขอให้เองโชคดีนะ ต้องมีใครสักคนที่ให้โอกาสเอง พยายามนะอย่าท้อนะ ไอ้หวัง
ครับ
การเป็นคนดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แต่การที่บริษัทเราจะรับคุณเข้าทำงานก็ไม่ง่ายเหมือนกัน เพราะประวัติของคุณอาจส่งผลกระทบต่อการทำงาน และจะเกิดปัญหาในภายหลัง หวังว่าคุณคงเข้าใจ
ครับ
แต่เราก็ได้เห็นถึงความพยายามในการกลับตัวของคุณ และเชื่อว่าคุณจะเป็นคนดีได้ ทางบริษัทสัญญาว่าจะเก็บเรื่องของคุณเป็นความลับ
ครับ
แล้วคุณพร้อมจะเริ่มงานเมื่อไหร่